สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มารับชมกันเป็นพระเครื่องพระรอดมหาวัน วัดมหาวันลำพูนนะครับปลุกเสกที่อินเดียแล้วก็ไทยด้วยปี 2518 เป็นเนื้อดินเผาครับผสมกรุเก่า รุ่นปลุกเสกที่อินเดียครับเมื่อปีพ.ศ. 2518 นับเป็นรุ่นที่ 2 ที่ออกจากวัดมหาวันโดยตรงอย่างเป็นทางการนะครับ มวลสารที่ใช้ทำพระรอดรุ่นนี้ครับต้องบอกทุกคนเลยว่าสุดยอดมากๆครับก็จะมีผงพุทธคุณจากพระคณาจารย์ 108 รูปทั่วประเทศเลยนะครับ มีส่วนผสมของพระกรุเก่าทางภาคเหนือที่ชำรุดแตกหัก พระรอดกรุ วัดมหาวันนะครับที่มีผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยบริจาคมาเพื่อใช้เป็นมวลสารในการจัดสร้างก็คือรุ่นแรกๆนะมีส่วนผสมของดินจากสังเวชนียสถาน เช่นดินจากที่ประสูติตรัสรู้ สถานที่แสดงธรรมนะครับ แล้วก็ปรินิพพาน พุทธคุณของพระรอด วัดมหาวันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรีเมตตามหานิยม โชคลาภ ส่งเสริมหน้าที่การงานนะครับ การทำมาหากินโดยสุจริต ส่งเสริมผู้ที่มีอาชีพด้านข้าราชการทหารตำรวจเป็นเมตตายิ่งนักครับ ส่งเสริมผู้ที่ทำงานด้านการบำรุงพระพุทธศาสนา ส่วนใหญ่นะครับพิมพ์ที่พบเนี่ยก็คือพระรอดพิมพ์ปางสมาธิ มีพระรอดพิมพ์ปางมารวิชัยครับ โดยพิธีพุทธาภิเษกนะครับที่อินเดียครั้งหนึ่งนะครับ และก็ได้นำมาเข้า พิธีมหาพุทธาภิเษกครับที่วัดมหาวันอีกหนึ่งครั้ง โดยคณาจารย์เรืองพระเวทวิทยาคมในสมัยนั้นหลายรูปครับเข้าร่วมปลุกเสกพระรอดกุมหาวันนะครับ รุ่นแรกเนี่ยราคาสูงมาก พุทธคุณสุดยอดครับ ประสบการณ์มากมายจากผู้ที่บูชา เป็นหนึ่งในสุดยอดของพระเครื่องเบญจภาคีที่มีความสุดยอดและมีความนิยมในวงการพระเครื่องครับ และหายากครับมีราคาค่อนข้างที่จะสูง แต่สำหรับพระรอดรุ่นนี้นะครับ 2518 เนี่ยต้องบอกเลยว่า มีการนำมวลสารที่เป็นพระรอดรุ่นแรกเนี่ยนะครับ มาเป็นส่วนผสมมากมายครับ และผ่านพิธีในการปลุกเสกเนี่ย เป็นพิธีใหญ่มีเกจิดังๆมากมายมาร่วมปลุกเสกนะครับ แล้วก็หลวงปู่โต๊ะเนี่ยวัดประดู่ฉิมพีท่านปลุกเสกเดี่ยว และก็ยังมีพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอย่างที่ผมแจ้งพี่ๆไปนะครับ ร่วมปลุกเสกอย่างหลวงพ่อเกษมนะครับ ที่สุสานไตรรัตน์หลวงพ่อสิมวัดถ้ำผาป่องนะครับ หลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปังครับ แล้วก็ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง บางข้อมูลนะครับมีการบอกว่าพระรุ่นนี้นะครับมีหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเข้าร่วมปลุกเสกด้วย ในข้อมูลบางเว็บที่มีการให้เช่าหาบูชานะครับพระรอดรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีการระบุเอาไว้ว่าหลวงพ่อกวยท่านร่วมปลุกเสกแต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าให้เห็นนะครับตามรายชื่อว่ามีหลวงพ่อกวยท่านร่วมด้วยหรือเปล่า แต่ในสมัยนั้นนะครับหลวงพ่อกวยท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็มีการนิมนต์หลวงพ่อเนี่ยไปตามจังหวัดต่างๆนะครับในแต่ละภาคเพื่อร่วมพิธีในการปลุกเสก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเครื่องที่น่าสนใจมากๆครับแล้วก็ทันหลวงปู่โตด้วย และพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายท่านครับมีประสบการณ์มากมายอย่างที่ผมบอกครับแฝนองค์เดียวเนี่ยพุทธคุณครอบจักรวาลครับไม่ว่าจะเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ก็ถือว่าสุดยอดครับแล้วก็ในเรื่องของเมตตานะครับเป็นเมตตามหานิยมหน้าที่การงานถือว่าดีมากๆครับแล้วราคาก็ยังไม่สูงมากเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยคงจะมีการผ่านตาบ้างนะครับถ้ามีอยู่ที่บ้านเนี่ยสามารถที่จะไปเลี่ยมนะครับให้ลูกให้หลานหรือตัวเราเองก็ได้บูชาพุทธคุณครับถือว่าสุดยอดมากๆแล้วก็ได้มวลสารเก่าเลยนะครับของพระรอดมหาวันรุ่นแรกของทางวัดเลยนะครับที่หลายๆท่านเนี่ยมีจิตศรัทธาเอามาร่วมเป็นมวลสารหลักในการที่จะจัดทำ พระรอดมหาวันรุ่นนี้นะครับแล้วก็ประสบการณ์มากมายจริงๆสำหรับผู้ที่มีไว้บูชาครับราคาก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆยิ่งพระมีประสบการณ์เนี่ยราคาก็ยิ่งค่อยขยับไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสได้ครอบครองบูชาแล้วเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีครับแล้วก็ได้ทันพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายท่านครับขอบคุณมากครับไว้ติดตามคลิป